สวัสดีครับ
มาพบกับช่อง อิคคิว นาคิณ เดอะ
ฟังนี่
โอ้ สวัสดีครับ ไม่รู้ใครทำอะไรไว้นะครับ เดี๋ยว ขออนุญาตตามไปดูนะครับ ว่าใครเป็นคนทำไอ้แถวสีๆเนี่ย แถวบล็อกไม้เนี่ยฮะ เดี๋ยวผมขอไปดูนะครับ ยาวมากเลยยังไม่เห็นตัวคนทำเลย โอ้จ้าเอ พี่นาคินนี่เอง พี่นาคินทำอะไรเอ่ย เล่าให้เพื่อนๆฟังหน่อยได้ไหม
วางโดมิโน
วางมันจะเป็นโดมิโนเหรอ
ที่เราไปโชคดีใช่ไหมเราเจอรถวางโดมิโนดา
โอ้ใกล้เสร็จหรือยังอ่ะ
ก็เสร็จแล้ว
โอ้ใช้เวลานานไหมในการทำ
มันยากมาก
ทำยากมาก แล้วใช้เวลานานไหมลูก
เสร็จแล้วครับ
เสร็จแล้วไหน แนะนำหน่อยสวัสดีเพื่อนๆยัง สวัสดีเพื่อนๆยัง อย่าเพิ่ง เดี๋ยวสวัสดีเพื่อนๆก่อน
สวัสดีครับผมชื่อเจ้าพี่ชื่อนายจินเดอร์แฟมิลี่นายจินนามารีนายจินนามารีวิววางโดมิโน
เอาหันมาดูดีๆ หันดูหน้าหน่อย ไม่เห็นหน้า
จะวางโดมิโนตรงนี้ครับ
ตรงไหน ตรงไหน ตรงไหนเดี๋ยวพ่อ
ตรงนี้
เดี๋ยวพาเพื่อนๆดู
นี่ อันนี้ยาวมากเลย
ไหนไหน โอ้ยาวมากเลย
ยาวเหมือนงู
ยาวเหมือนงูไหนไหนไหนนาคินไหนนาคินหลบหน่อย
นี่ ยาว
ยาวแล้วที่ทำเองเลยเหรอเนี่ย
นี่หนูทำเองมันยากมาก
ฮะ คิดเองเลยใช่ไหมเนี่ย
ยาก ใช่คิดเอง
ไหน
ลองดูนะคะ
ลองดูนะครับเพื่อนๆ ดูนาคินจะทำอะไรให้ดู อ่ะ
พ่อไปถ่ายตรงนั้น
โอ้นี่ไง เดี๋ยวถ่ายนี้ เดี๋ยวพ่อก็เดินตามไป นาคินจะทำอะไรให้ดู เริ่มยัง one two three
พ่อท่านวางลงไม่โดนเลยพ่อก็วิ่งวิ่งวิ่งมาตรงนี้นะ
ใช่ใช่ใช่ one two three โอเค เย่เย่ได้เย่เย่ได้เย่เย่ได้
เย้
นาคินทำได้แล้วใช่ไหม โอเคครับผม มา บ๊ายบายเพื่อนๆหน่อย
บ๊ายบาย
อย่าลืม
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามไปให้ช่องคิวนะคินเดอะแฟนดี้ด้วยนะคะ
สวัสดีครับยัง
กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องพี่ชิวนะคินเดอะแฟมิลี่ด้วยนะครับบ๊ายบาย